สวัสดีพี่สู่ผู้สุขคนครับผม มื้อนี้ขิมาตามแนวทางลาวพัฒนาของพ่อช่างคมกันเนาะพี่น้องเนาะลาวพัฒนาพ่อช่างคม งวดวันจันทร์ที่ วันจันทร์ที่สามพฤศจิกายนสองห้าหกแปดงวดแรกของเดือนพฤศจิกาเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อวัน เมื่อวันศุกร์ที่สามสิบเอ็ดของพ่อสร้างนั่น เลขวิ่งหกกับเจ็ด เข่าเจ็ดเข่าตัวเน้นเข่าตัวเด่นอยู่ได้พี่น้องเด้อ ก็บอก เอฟ ซี อยู่บอกให้ตัดให้ซ้อยเอา บอกให้ตัดบอกให้ซ้อยเอาเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเลขวิ่งเพิ่นเน้นเจ็ดนะเพราะว่าเจ็ดศูนย์เพิ่นกะ มันก็มีแล้วเจ็ดศูนย์หกศูนย์ก็มีแล้วเจ็ดสองก็มีแล้ว นี่เห็นว่าสามเจ็ดของเพิ่นนี่ เป็นตัวเน้นเป็นตัวเด่นพร้อมบอกให้ เอฟ ซี ให้ตัดเอาให้ตัดเอาซ้อยเอาเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ด ถ้ามัน บอกกันกะภาษาบ้านเฮาก็คือว่าเข่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็บอกให้ตัดให้ซ้อยเอาอยู่เลขสามตัวเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็สิมาตามเพิ่นมาเฮ็ดหัวอยู่หน้าให้เจแดงอยู่หน้าเด้อพี่น้องเด้อ หน้าเจแดง ด้านหน้าเพิ่นล้อมกำแพงแล้วแล้วนี่หน้าเจแดงนี่ เพิ่นล้อมกำแพงด้านหน้าแล้ว บัดนี้ เพิ่นก็สิมาล้อมด้านข้างนี่เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นสิมาล้อมด้านข้าง มาล้อมด้านข้างทางฟาร์มงัวเพิ่นนี่เนาะพี่น้องเนาะ ทางฟาร์มงัวเพิ่นนี่ มาล้อมด้านข้างฟาร์มงัว ด้านนี้ก็เพิ่นเพราะว่าเพิ่นล้อมน้ำมักจับหมดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นล้อมน้ำมักจับหมดแล้วเจ๊แดง บ้านนี้ก็สิมาล้อมหัวฟังล้อมหัว ล้อมหัวก่ออิฐก่อหยังไปแล้วเนาะพี่น้องพุ่นอิฐเพิ่นก็สั่งมาล่ะ อันนี้เป็นหน้าเจ๊แดงเด้อพี่น้องเด้อ อีก อีกฝั่งหนึ่งอยู่ตีนบ้านทางทิศตะวันตกเนาะพี่น้องเนาะ ฝั่งหนึ่งทางทิศตะวันตกเพิ่นก็ก่ออิฐก่อหยัง ด้านหน้าแล้วคือกัน อันนี้ อันเซียนสยาเฮ็ดเองกันบ่
อ่า เพิ่น บอกบ่ได้ดอก
เฮ้อพ่อลุง พ่อลุงเฮ็ดเองเมื่อบ่เทียงหน้านี่ เอ้าแสดงว่าสร้างคมไม่เฮ็ดผู้เดียวบ่
สองมื้อนี้ยังท่านเห็นมาอยู่ผู้หนึง
ตลอดยังบ่มาอันบ่
อืม
โอ้ เอ้าพ่อลุงอันอันคือบ่อันเอาน้ำใส่ปล่อยปลานี่
บ่บ่มันนั่นหัวสิได้เฮ็ดใหม่อยู่เขาแล้ว
ปล่อยปลาเข็งก็ได้ตัวนี้
เออสิได้ฮื้ออันนี้ขึ้นสิได้เอาน้ำใส่ใหม่
เพราะว่าเห็นเขาเลี้ยงปลาเข็งหลายเพราะพ่อลุงเฮ็ดแคบโพด
มันแคบอยู่มันเอาซ้ำนี่ล่ะมันบ่มีงบงบจ้างเขาคน
แล้วเราบ่เฮ็ดเลขกันนะคือว่าคักแทนซื้อเลขบ่กลับอืมแปดเก้าบ่
เออ
เลขมันออกแปดเก้าแปดเนาะแม่นบ่
เออก็ซื้อบ่ได้กลับบ่ก็บ่บ่คูณพร้อมเฮ็ดได้มัน
เลขสามถือข้อสามตัวน่ะ
เออได้เก้าแปดแปด
ได้เก้าแปดแปด
เออก็บ่กลับบ่หยังก็ซื้อตรงๆสิแหล้ว
ละ แล้วก็บ่โตดพร้อม
บ่บ่ตดบ่คูณ
เออเอาตะเลขนะเจ้าเงินเขาบ่ต้องเอาดอก
เก้าแปดล่าง
แล้วก็เจ็ดแปดแปดเจ็ดอีก
กลับบ่บานี่กกลับบ่นี่
บ่แล้วเอาแต่บน
โอ้ยบ่ค่อยบ่เว้าดอกซั่น
เก้าแปดล่าง
โอ้ย
ไปบอกว่าคุ้มมาเอาล่างน้ำเนี่ยบ่บ่
บอก ป้าพอสร้างบอกเราเอาลางน้ำเราบ่เอา
แยกคอยต้องแยกว่าซั่น
เออ เอาพอลง อันเฮ็ดไว้ให้อีกได้เด้อเขียนมาตามอยู่ ประมาณจักเมื่อ โอ้ยมิตรว่าหลายมือจัก ป้าดที่โทษเขาฮอดสามตัวเขาฮอดลางซื้อเลขซื้อตะบน
เออ
เอาพอสร้างบอกเพิ่นอันคูณไว้เนี่ยติ
พูดล่างเนี่ยบ่บนเป็นบนล่างเป็นล่าง
โอ้ย บ่ดี
เก้ามาแท้แน่นอนของผมก็เก้าผมว่าผมก็มาเก้าอะ
อืมบ่ดีใจน้ำดอกสันขั้นเป็นแบบนี้ อันซื้อเลขนั่นได้แต่เลขบ่ได้เงินนี่ เอาอีหลีเนาะพ่อสร้าง
ผมแบบบอกว่าซื้อไว้คูณหน่อยแน่บ่บ่ท่าน
บ่เอา บ่เอาแบบนี้
มั่นใจว่าท่าน
แม่นเพิ่นซื้อเลขเพิ่นมั่นใจเพิ่นทุกงวดนั่นล่ะ
เออ
ได้แต่เลขบ่ได้เงิน
ครับมาสู้กันอยู่นี่ล่ะหมู่บ้าน
อืม
ก่อนสองมือล่ะ
บอกกลับไว้แน่ติ
ผมบอกว่าเอาล่างไว้บนล่างบ่บ่อย่างเดียว
บอก โอ้บอกกลับก็บอกกลับ เสียดายเนาะ เอาพ่อสร้างสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
ที่มาตามล่าพัฒนาที่พ่อสร้าง
อ๋อครับผม
บอกกันบอกอันพ่อสร้างก็บอก เอฟ ซี อันนี้
ฮะ
ก็บอก เอฟ ซี ยี่บอกให้ตัดให้ซ้อย
ตัวไหนสามสามเจ็ด
เอาก็สามเจ็ดนี่
อ๋อครับผม
ว่าอันเว้าในคลิปพร้อมนี่บอลอันบอลว่าเร็วแล้วมาเว้าดิ
อ่า อ่า
เพราะว่าอัน เจ็ดศูนย์ก็มีแล้วแม่นบ่
ครับผม
เจ็ดสองก็มีแล้วแม่นบ่
อ่า
บอกให้ เอฟ ซี ตัดซ้อยเจ็ดสามสามเจ็ดอยู่ดิ
ครับผมค่าศูนย์หนึ่งสองไปบ่ฮอด
อ่า
อืมแมนแมน
บอกตัดบอกซ้อยอยู่
ครับผม
เอาเรื่องบอกสมุดมาที่บาทนี่ เดี๋ยวนั่งขาแป๊บนึงท่าน
นั่นได้สมุดประกาศตัว
อ่ะพี่น้องมาเบิ่งกันอันนี้ลาวพัฒนาได้เอาว่าสร้าง เอาลาวพัฒนา
บางหนึ่งก็เขาแต่วิ่งตัวเน้นพร้อมส่วน
เขาเล็กวิ่งเขาตัวเน้นอยู่
มันนี้
แต่ว่าขั้นตัดขั้นซ้อยก็ได้อยู่สามเจ็ดนั่นนะก็บอกเอฟซีอยู่
ครับผม ผม บ่ซอยบ่หยังแล้วผมว่ามันหลายตัว
บอก เอฟ ซี เพิ่นซ้อยอยู่ อันอิดขึ้นหน่อยแต่คิดพ่อบอกให้สั่งมาเพิ่มใหม่อยู่
สั่งมาเพิ่มไหมครับเอา
โอ้หรือว่าหรือว่านี่ มาซ้ำนี่
อัน รัฐบาลไทยเอาไปนำมัน
เอาอยู่
ครับผม รัฐบาลไทยกับเขาแต่เลขหมู่
เออเขาเละวิ่งวิ่งเข้าเจ็ดอยู่
เห็นว่านี่มันมารัฐบาลลาวก่อน ตัววิ่ง
อยู่ตรงว่าทำมักโจ้กันเนี่ยมักโจ้จะหัวขวด ที่บนออกล่างที่ล่างออกบนอยู่
โอ้ สี่เลข
ขั้นบอกบนบอกล่างได้คุ้มว่ะ
โอ้
โอ้ยเมื่อย ตามเครื่องจับยาเข้าไปไว้ก่อน ไม่รู้จักง่ายดอก
แต่บ่แม่นแปดสองนี่สองแปดนี่บ่แม่นของสร้างคม
วิ่งแปดกับเก้า
มาอย่างนอกสองคนเนี่ย
จัก จะเพิ่นเลาะแบบโจ้เลาะอหย่าง
บ่ค่อยเกี่ยวง่ายบ่บุด บุด บุด
บ่ได้ยินดอก
บ่ค่อยเกี่ยวง่ายบ่
หูบ่ดี
โอ้ยบ่ได้ยินดอกบักหาฟังบ่ถึง
บ่ได้ยินดอกเดี๋ยวนี้หูบ่ดีแล้ว
ติ
เป็นมาหลายปีแล้ว
สิบเอ็ดนั่นเนาะครับ
ฮะ
เดือนสิบเอ็ดบ่
สิบเอ็ดแล้ว
โอ้เดือนใหม่เลย
เดือนใหม่เด้กลายเดือนตุลาเด้
เออมันเมื่อวานบ่ได้เก็บ
ตำลาวตำลาว
ถือผล ถือผลก็บ่เป็นหยังภาษามัดเขาบ่กี่มัดหรอก
เน้นที่เก้า
เก็บของเมื่อวาน
เขาลงสิเกี่ยวเอาซั่นบ่
เก้าสอง
รถมันลงบ่ได้เด้
เป็นหยังคือลงบ่ได้
เก้าสี่
เพราะว่ามันติดก็บ่กล้าลงจ้างไปได้ก็บ่ลง
เอา
ห้าเก้าสอง
เอา
คันซ่ามันรถมันลงได้โอ้ยกูสิมาจักตองกูเมื่อยเฮ็ดหยัง
อืม
<laughs> กูก็รถต่ำลงแล้วสิพอสามสิบนาทียังเข้าซ้ำนี่
อืม
เอาอันนั้น เอาเทียบใส่ของเก่าโลภะซาง
เทียบเลยป่ะ
เออบัดค่า เอฟ ซี เพิ่นอยากซอยอยากตัดนะ
เออเทียบได้ไว้
อ๋อ
เออเทียบใส่ของเก่าเอาเอากระเป๋าออกอืม
เอาเบิ่ง
สร้อยก็สร้อยนี่เด้ห้าเก้าสองนี่
อืม อ่าเออเพียพี่น้องเพิ่นอยากซอยเออ
นี่
เออเทื่อ
นั่นละ
มันบ่ถึงเก้าห้านะ
เทื่อเพิ่นจะฟัง
เอออันบ่ถึงเก้าห้า
อ่า
เพียเพิ่นอยากซอย นั่นค่าเพิ่นอยากซอยเก้าแปดแปดเก้าอ่อน
อ่านี่เลขวิ่ง
อ่าค่า อ่าเออนั่นล่ะ
มานำกันดีวะ
มากันดีโพด
ไปรัฐบาลไทยก่อนเลยนี่เห็นบ่นี่
แม่น
<laughs> เพราะว่าเลขออกวันศุกร์ผมก็คำนวณเออสิบ่มาเลขไทยบ่แต่ผมคิดในใจ
หืม
แม่นอีดี
มาแท้ๆไม่หลีอีหลอ
เออ ครับผมนี่คือตำลาวครับผม วิ่งแปดกับเก้าผมชอบไปที่เก้า แปดเป็นตัวร่อง เลขติดก็มีสองสามสี่ถ้ามันไปบ่ฮอดก็ห้า ก็ซ้อยห้าเก้าเก้าห้านี่
อืมซอยอ่ะอ่า อันละซอยเอากับแปดเก้าเก้าแปด
ครับผม ครับก็เพิ่มอีกตัวหนึ่งคือเก้าห้าแปดห้าบ่เขียนลงเด้อครับ
มันหลักหลาย
มันที่หลาย จับคู่ก็มีแปดสองแปดสามแปดสี่เก้าสองเก้าสามเก้าสี่ ผมชอบไปที่เก้าสองกับเก้าสี่ เก้าสามเป็นตัวร่อง ถ้าคู่จริงมันกับ นี่แหละครับ ถ้ารักเก้ามีเก้าสองแปดสองเก้าสี่แปดสี่ประมาณสี่ อืมตามตัวเน้น เก้าสามแปดสามตัวร่อง
ตัวลบเป็นตัวรองเนาะ
ครับผมห้าเก้าสองผมชอบไปที่ห้าเก้าสอง ถ้าที่ซ้อยนะครับห้าเก้าเก้าห้านี่
หรือว่าแปดห้าห้าแปดเนาะ
ครับผม
ที่มันไปว่าถึง
ครับผมแปดเก้าสี่นี่เป็นตัวร่องกะกันเบิ้ลคือเก้าแล้วครับแปดแปดเก้าเก้า ถามรับผู้มีผู้มัก หรือสิเอาตามรัฐบาลไทยกะแปดเก้า
แปดเก้า
อืม
นี่เด้ซอยเอานี่เด้
ครับผม
เนาะ
ครับผม
อ่ะพี่น้องเขาแคปหน้าจอเอาเด้อ
หรือสิเอาวินบ่
มันจะเขียววิ่นเนาะ
ครับผม
แล้วถ้าพี่น้องเขามัก
ครับผม
บ่มักเขาก็ผ่าน
ครับผม
อ่ะแคปหน้าจอได้อพี่น้องเด้ออ่ะขอบคุณขอบคุณพอสร้างหลายๆครับผม
ครับผม
อ่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม